สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม United Penguin Kingdom กันนะทุกคน วันนี้เราจะมาสร้างอาณาจักรน้องเพนกวินของเรากันนะ เราไปดูกันว่า น้องๆจะน่ารักขนาดไหนแค่หน้าจอหน้าใจก็น้องๆเต็มเลยนะเนี่ยปาเราไปเล่นกันดีกว่า เริ่มเกมกันเลยทุกคน ว้าว มีให้เลือกด้วยนะทุกคน จำนวนเพนกวิน อ๋อ มีปกติยาก แล้วก็เอาชีวิตรอดเลยนะ เออเราเอาปกตินะทุกคน นั่นเลยฮะ ปกตินะ แล้วก็ต่อไป มีแผนที่ให้เราเลือกด้วยนะทุกคน อ๋อ นี่เป็นแผ่นน้ำแข็งสินะ เอาแผ่นนี้แล้วกันนะ หลากหลายดีนะทุกคน อ่ะไป แล้วก็อ่าเรามาสร้าง อันนี้อาณาจักรนะธงอาณาจักรของเรานี่ อ่า เจ้าเพนกวินนะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาน้องตัวนี้แล้วกันนะ อาณาจักรอะไรดีอ่ะ นี่อาณาจักรกวินของเรานะ ไปกันเลย ว้าววิมีน้องด้วยนะ มีตัวใหญ่และน้องๆ โอเค นี่เป็นพื้นที่ที่ดีมาก เริ่มต้นฐานใหม่นะ แล้วคืออะไร เลือกอาคาร แล้วก็วาง เอ สามารถวางลำดับใดก็ได้ที่ต้องการ ถ้าต้องการย้ายอาคารก็ให้กดเลือกอีกครั้งหนึ่ง เอ คลังเก็บของกระท่อมคนงาน กระท่อมคนงานก่อนนะทุกคน มา เอ เราโห อัน อันไหนแผ่นใหญ่ อ๋อ เรามาดูแผ่นกลางนี้กันดีกว่า แผ่นกลางนี้เลยนะทุกคน อีคนงาน คนงาน อยู่ ตรงนี้โอเค แล้วก็ เอ่อ คลังเก็บของเหรอ ทางนี้ อ่ะ โอเค อ๋อ มันจะมีแบบว่าบล็อกอันนี้ให้เลยนะ แล้วก็ที่เก็บอาหารขนาดเล็กเหรอ อันนี้ละกันนะ ทางนี้ เออ แล้วก็ที่ปรุงยาเอาไว้ใกล้ๆกับอันนี้ละกัน อันนี้ละกันนะ โอเค แล้วสุดท้ายคือคลังสมบัติ นี่ มาไว้ตรงนี้ นี่แหละ คุณพร้อมเริ่มต้นสร้างชุมชนน้องกวินแล้วเหรอนะ ขอให้โชคดี จัดไปท่านแล้วเราก็ต้องเอา คนงานสี่คนเลยนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ อ่าเรียบร้อย ทีนี้มีงานใหม่ให้เราเหรอ ท่าเรือลากอวนกันหันลมนะทุกคน มาเราก็ ท่าเรือ ท่าเรือลากอวนนี่ น่าจะต้องสร้างตรงไหนล่ะนี่ฮึ แม่น้ำเหรอ เอ่อฝั่ง ไว้ฝั่งนี้ละกันนะตรงนี้เออนี่ แล้วเสร็จปุ๊บก็กังหันลม นี้ละกันนะ จัดไป เราต้องสร้างไฟฟ้าอีกนะทุกคนประมาณนี้ โอเค เอามาดู น้องเขาอันนี้กันดีกว่า มา พอเวลา มีน้องเขากำลัง อ่ะนี่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เรามาเพิ่มอ้าว อ๋อต้องมีต้องมีไฟฟ้าก่อนนะเราถึงจะสามารถใช้เจ้านี้ได้นะทุกคน เราจะต้องจับน้องกุ้งก่อนนะ นี่ไงเรียบร้อยอ่าชาวประมงไปเลย นี่แหละฮะ นี่อ่ามีน้องมาทำงานแล้ว ตอนนี้เรามีอยู่เก้าโอเคแล้วก็มีเด็กๆสี่คนนะ ทีนี้เราก็จะต้องเออไม่มีบ้านสินะ เดี๋ยวรอเป็น quest ก่อนละกันนะทุกคน เรียบร้อย quest เสร็จแล้วงั้นเรา มาทำบ้านให้น้องๆกันดีกว่า บ้านบ้านนี่ นี่บ้านเด็กน้อยนะ อ่าบ้านเด็กน้อยมาไว้ตรงกลางเลยดีกว่า เออนี่แล้วก็บ้านผู้ใหญ่นะนี่ใช่ไหม น่าจะใช่บ้านผู้ใหญ่นะทุกคน มา ตรงนี้ เอ่อตรงนี้ ผู้ใหญ่มีกี่คนวะเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้เออมาจะได้มีบ้านอยู่กันนะทุกคน งั้นเราทำถนนนี่ค่ะ มีถนน เดี๋ยวนะ ทำถนนมาฝั่งนี้ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เออ แล้วก็เอ่อทางนี้เป็นทางเดินสินะ มาทางนี้แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้เออ ได้ใช่ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องสร้างมา ทางนี้ นี่แหละได้มีถนนเดินกันนะอ่ามีงานใหม่นะทุกคน สร้างบ้านเด็กสร้างกระท่อมน้ำแข็งและผลิตกุ้งตัวเล็กนะได้เลยฮะ ยังไม่มีที่พักนะ เออแล้วก็ ถนนให้มันเชื่อมกันอ่านี่เขาจะได้มีถนนเดินกันแล้วนะ เอ้ยมันมีเพนกวินน่ะไม่ใช่เพนกวินดิอีสิงโตทะเล มันมาขโมยของบ้านเรา อีบ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันขโมยของบ้านเรา ผลิตกุ้งตัวเล็ก ผลิตไงวะ นี่ไง นี่ไงเขาผลิตอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงเขาผลิตอยู่ทุกคนรอไปก่อนตอนนี้ก็คือ คุณเพนกวินกำลังนี่ ตักตักกุ้งอยู่นะอ่าเพนกวินหากุ้งโดยการใช้กระชอนตักกุ้งนะทุกคน แต่ว่าเนี่ยมันมีเจ้าแมวน้ำอ่ะเออมันมาคอยมาแบบขโมยของบ้านเราอ่ะทุกคนอุ้ยอีกคนนึงใช้สุ่มเลยนะ เรียบร้อยฮะ เออ แล้วทีนี้เราทำไงดีเราต้องหาอะไรมาคอยยิงอีอีหมอเนี่ยมันขโมยของบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้อาหารและยานี่นี่นี่เทคโนโลยีการป้องกันหอคอยน้ำแข็งหอคอยโจมตีวาฬและแมวน้ำที่เข้ามาใกล้นะทุกคน นี่เราต้องมาโจมตีไอ้ตรงนี้สินะนี่ นี่แน่ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่งานใหม่ ศูนย์วิทยาศาสตร์ได้เลยฮะในศูนย์วิทยาศาสตร์นี่ นี่นะทุกคน เอ่อเอามาไว้ตรงนี้นี่แหละครับ อีนี่หมอนี่เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอรอหอคอยเสร็จก่อนนะ รอหอคอยเสร็จก่อนนี่ หอคอยของเรา หอคอยได้หรือยัง นี่หอคอยที่ป้องกันไอ้เจ้าเพนกวินมา ขโมยของ มา นี่แล้วหอกน้ำแข็งเราต้อง อันนี้ แล้วเราก็จะต้องสร้าง กังหันลมเพิ่มนะ กังหันลมอยู่ไหน พลังงานนี่ไว้ประมาณ ประมาณนี้ ละกัน นี่รอเขา เรียบร้อยฮะได้คะแนนเรียบร้อยทีนี้เราต้องรอคะแนนวิทยาศาสตร์เราถึงสามารถปลดล็อกอะไรได้เยอะเลยนะทุกคนอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ยเครื่องทำความเย็นขยะพลาสติกสำหรับผู้ทางผ่านให้นกเพนกวินมาร่วมชุมนุม มีม้าหมุนด้วยทุกคน ให้เด็กๆเล่นหรือเปล่านะเออมันก็ทำให้เด็กๆมีความสุขกันนะทุกคน นั่นแหละ เรามาดูกันต่ออ่ามีงานใหม่เข้ามา ทำเครื่องเครื่องทำบล็อกหิมะเครื่องทำบล็อกหิมะโอเคไหนลองสิ เครื่องทำบล็อกหิมะอันนี้ อ่ะได้ ทำได้แล้วนะก็สร้าง เนี่ยหรอ เอามาทำอะไรได้อ่ะ เนี่ยหรอ มา ไม่ทำอะไรไม่รู้เฮตอนนี้คือเรามีเด็กน้อยสามคน แล้วก็ บ้านครบใช่ไหม ได้อยู่แหละ เอออันนี้เราสามารถควบคุมประชากรได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าประชากรมันมากเกินไปอะไรอย่างนี้นี่เรายิงแมวน้ำเรียบร้อยเลยนะ เออ คือแมวน้ำมาเราก็ยิงไอ้หอกนี่ใส่เลย ผลิตบล็อกหิมะ แล้วมีเรามีคนว่างงานไหมเนี่ย หรือเปล่า เรามีเราดูตรงไหนนะ เนี่ยเหรอ ใช่ไหม เพนกวิน มาสิ นี่นี่นี่เรามาดูไอ้เพนกวินนี่ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ไอ้แมวน้ำนี่ดีกว่า ที่มันจะมาขโมยกับข้าวเรา โดนไหม โดน เออ นี่ ไม่ให้โดนที่นี่แล้วกันนะ เออ เป็นไงล่ะ อ่า สร้างเสร็จแล้วบล็อกหิมะทำอะไรได้วะ เนี่ย เอาไว้ทำอะไรคะ บล็อกหิมะ อ๋อ นี่ไง บล็อกหิมะเอาไว้มาทำหอกน้ำแข็งสำหรับไอ้นี้นะทุกคน เออ งานใหม่มาแล้ว อ๋อ ได้ ไม่มีบ้าน อัปเกรดบ้านได้ไหม ไม่ได้นะ เราต้องสร้างบ้าน อ๋อ เรา เราต้องมีไอ้นี้ด้วยนะทุกคน ไอ้ที่หอคอย หอคอยโจมตีเพชฌฆาต นี่เราต้องมาหาโจมตีเพชฌฆาตด้วยนะ นี่ ยังเหลือ หอกน้ำแข็ง อีม้าหมุน สนุกสนานนำความสุขมาให้ เอานี้ดีกว่า เออ สร้างความสุข ให้ชาวบ้านชาวช่องนะ มา อี โอ้ เยี่ยม นี่ ม้าหมุน ม้าหมุน เออ ให้ชาวบ้านได้เล่นนะทุกคน ให้ชาวบ้านได้เล่นเราต้องตรงนี้ละกัน อะไรเอ่ย ทางสำหรับผู้มาใหม่ มันคืออะไรกันนะ เนี่ยเหรอ เอามา ทางสำหรับผู้มาใหม่ เอามาทำอะไรวะเนี่ย เราต้อง เออ นี่ จะได้มีแบบว่า ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เราก็ยังไม่ได้สร้างบ้านสักทีเลยนะ บ้าน โรงเรียน วิหาร สเก็ต อันนี้ที่เก็บสมุนไพร เราต้องสร้างบ้านก่อน เยี่ยมครับ กระท่อมน้ำแข็ง โอเค สร้างบ้านให้เขา เรียบร้อยนี่อะไร ที่เก็บสมุนไพร อันนี้ อ๋อ โอเค ที่เก็บสมุนไพร นี่ไง อ่า แล้วก็เก็บสมุนไพรนี่ เอามาอยู่กับตรงนี้แล้วกันนะ นั่นแหละ แต่ว่าเราต้องต้องสร้างอันนี้ด้วยนะ อะไรเอ่ย มีเพนกวินเพิ่มขึ้นเป็นสิบห้า สิบห้าคนแล้วล่ะฮะ เออนี่หนึ่งคน นี่แหละ แล้วเราก็ต้องสร้างไอ้นั่นด้วยนะ ไอ้กันไอ้เจ้าวานอะ กันไอ้เจ้าวานมาตีเราด้วยนะเออยู่เราต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาทางแถบนี้ด้วย เพื่อที่จะได้มีพลังงานใช้ นี่ตรงนี้ เออ นี่แหละ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มีกลุ่มวานรอบๆ อ้าว เอาเร็ว โอ้เดี๋ยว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  ไอ้กลุ่มวานมันมาจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตึก เออไอ้นี้ โอ้ เออ งานจะงอกแล้วทุกคน งานงอกคือเจ้าพวกนี้มันมานะสิ อ้าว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  โอ้โว้โว้ ยิงยิงยิง โอ้โห ยังไงซีไม่ทันว่ะทุกคน โอ้โห อีพวกนี้มันมากันเยอะเกิน ไอ้บ้าเอ๋ย โห อย่างนี้เราต้องสร้างไอ้นี่เยอะเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีให้ไอ้นี้อยู่นะ อ่ามีหอคอยปืนใหญ่ด้วยว่ะ โหดเกินนะบางที เครื่องทำความเย็น ได้ไหนดูสิ เครื่องทำความเย็นรออีกแป๊บหนึ่ง นี่ กำลังป๊อกแป๊ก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  ว้าว ขอบคุณมากเลยฮะ นี่ งานงอกเลยนะมันขโมยของเราไปเต็มเลยอีบ้าเอ้ย อย่างนี้เราต้องสร้าง หอคอยตรงแถบนี้ด้วยนะเนี่ย หอคอยแถบนี้ นะ แย่เลยนี่นี่นี่อ่าสร้างได้แล้ว นี่เลยฮะแล้วก็สร้าง ความเย็นพื้นฐาน ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย หรือตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็อีกอันหนึ่งคือฝั่งนี้ได้อยู่ โอ้โหแล้วเด็กน้อยมันจะอยู่ยังไง ไม่เป็นไร อันนี้เสร็จแล้ว อ่ะคนหมดแล้วอ่ะ คนเวิร์ดแล้ว โอ้รางวัลขอบคุณ ยังไง ระบบทำความเย็นอัตโนมัติจ้า งานใหม่มาอีกแล้วม้าหมุน ผลิตบล็อกหิมะ อันนี้มีคนเพิ่มหรือยังยัง เดี๋ยวเจ้าเพนกวินมันจะมาแล้วอ่ะดิไม่ใช่เพนกวินดิ นี่ไอหมอนี่มันเลื้อยมาแล้ว นี่แน่ เออ ดีเน่ ยังไงต่อ มันยังไม่ มันยังไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ เด็กน้อยก็ยังไม่โตอีกนะ กำลังนอนอยู่อ่ะ <laughs> โอ้ยเด็กน้อยกำลังนอนอยู่นะลดสักหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอยู่นี่หนึ่ง เพื่อป้องกันไอ้เจ้าพวกนั้นมันเข้ามาเยอะๆนะ งานใหม่ว่ะโรงเรียน โรงเรียนเหรอ ไหน โรงเรียนนี่ เอามา จัดการโรงเรียนแล้วโรงเรียนเราต้อง อยู่นี่โรงเรียนของเราน่าอยู่หรือเปล่า โรงเรียน เรียนทำอะไรได้ไม่รู้ มากันทุกคน มันไม่มี นี่ต้องรอการปลดล็อก ห้องสมุดแฮะ นี่แจกกัน ทำให้คะแนนความสุขอันนี้ village ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ มาใกล้แล้วทุกคนมิถุนาจบปุ๊บทั้งเงิน และกลุ่มแมวน้ำและมีชาวบ้านชาวเมืองมาใหม่กันนะทุกคน แล้วเดือนสิงหาก็เจอกับเจ้าวานคุณพระ เราจะ น่าจะ โอเคอยู่ไหม มีอยู่สามอัน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นั่นแหละฮะ เยี่ยมมากเลยเพื่อน อ๋อน้องๆได้รับการศึกษาแล้วทุกคน โอ้เยี่ยมไปเลยฮะน้องๆคือมาเรียนนี่ไง นี่อะไรจุดรับอาหาร ไหนดูซิ จุดรับอาหารอ่ะ เอามาทำอะไรได้เอามาลองดูกัน จุดรับอาหาร เออ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ นี่เลยฮะ เออจุดรับอาหารคอยเสิร์ฟอาหารให้นกเพนกวิน ว้าวเยี่ยม คุณสามารถได้เพนกวิน มาสถานที่นี้ได้ แต่ละครั้งนำความสุขมาให้ อย่างนี้เราต้องสร้างเยอะดิ หรือเปล่า ได้ละมั้งเออ มาดูกันไหนวะไอ้เพชฌฆาตอยู่ไหน ยังยังยังมีแต่แมวน้ำนะ ไหนวะฝูงแมวน้ำ ไหนวะไหนวะไหนวะ ยังนะ ยังใช่ไหม เยี่ยมไปเลยจุดรับอาหาร ยังไม่มีคนว่ะ เราต้องเอาอันนี้ลบหนึ่ง เอานี้เพิ่มหนึ่งอ่ะมา นั่นแหละเดี๋ยวก็จะมีคนมาเพิ่มแล้วทุกคน อันนี้อ่ะเหลืออีก ศูนย์จุดหนึ่ง เดือนก็คืออีกนิดเดียวแล้วนะทุกคน อ่าอีหมอนี่โผล่มา ยิงมันไปลูก นั่นแหละ ยิงนั่นแหละจบแล้วฮะ ไอ้บ้าเอ๋ย อ้าวอีพวกหมอนั่น มันมากันแล้วทุกคน โอ้ my god มันจะโผล่อะไรมาเยอะแยะขนาดนี้ อย่างนี้เราต้องสร้างสร้างเพื่อลุมตรงนี้ดิ ใช่ไหม จริงๆเราต้องสร้างมาลุมไว้ตรงนี้นะทุกคน โอ้โห คือเองกะแบบว่า ฆ่าล้างแบบกินล้างเผ่าพันธุ์เลยปะเนี่ย ไอ้บ้าเอ๋ย โหดเกินเรากำลังสร้างอันนี้อยู่ ไฟฟ้านะไฟฟ้าพลังพลังงานนี่ ทุกคนสามารถนี่น้องมาเล่นดูดิ น้องเล่นนะ มาไหลถลายสเก็ตเล่น แล้วฝั่งนี้ เออมีม้าหมุนด้วยนะศูนย์ยกย้ายอ่าได้แล้วทุกคน เรียบร้อยศูนย์ยกย้ายมาไหนวะนี่ เออโยกย้ายเหรอฝั่งนี้ละกันนะทุกคน อันนี้เป็นถนน นั่นแหละ อ่ามาแล้วอีหมอนั่น ไอหมอนั่น ไหนไหนวะ เสียงมา อ่านี่นี่นี่ไอหมอนี่ เอา เราจะทันบ่นี่ ไว้บ่ไว้ ไว้ไออะไรอะไรไปนะไอเขาเรียกอะไร ที่เก็บที่เก็บไอ้นั่น เออมา ไอ้บ้าเอ๋ย พังเฉย แล้วก็สร้างศูนย์เด็กเล็กของเราด้วยนะ ศูนย์เด็กเล็กไว้นี่ละกัน นี่อะไรเอ่ย เครื่องเก็บขยะ นี่โอเคมาเครื่องเก็บขยะ เรียบร้อยแล้วก็ มา นี่ ตรงนี้เลยฮะ เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องสร้างไอ เขาเรียกอะไรนะ หอคอยอะทุกคนนี่ เพื่อ ที่จะสามารถ ดูแลได้นะ นี่ อันนี้ไม่ครอบคลุมเหรอเนี่ย เอาอีบ้าเอ้ย โอ้โหหอคอยเรายังไม่เสร็จเลยเฮ้ยอีตัวเดิมมาว่ะทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นเลยฮะชนะแล้วโว้ยอีบ้าเอ้ยนี่แน่ โถเอ้ยอีหลอด อันนี้ลบหนึ่งอ่ะแล้วก็มานี่หนึ่ง นี่แน่ นี่แหละ เออป้องกันไออีอีวานนั่นนะทุกคน นั่นเลยฮะขยะเหลืออีกสองชิ้นใกล้แล้ว กังหันเสร็จสมบูรณ์ เย้ นี่ไอ้เจ้านี่ก็หาเรื่องเราตลอดจะขโมยอาหารเราตลอด มี quest ใหม่มา แจกันเหรอ แจกัน สร้างแจกัน เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เพิ่มความสุขให้กับบ้านเหรอเราวางไว้ได้แค่ โอ้ตรงนี้ก็ไว้ได้แฮะตรงนี้ได้เยอะกว่า นี่ไว้นี่แล้วกัน จัดไป ไหนดูซิ เพนกวินทำงานอย่างแข็งขัน อุ้ยน้องตัวเล็กตัวน้อย มีเสียงเอาเอเอาเอเอาเอด้วยนะ มีน้องเล่นกันด้วยทุกคน เนี่ยเนี่ยน้องเล่นเพนกวินกันด้วยนะ ม้าหมุน เล่นม้าหมุน เออนี่ไงแจกัน เนี่ยหรอ อ๋อของตกแต่งนะทุกคน ไม่มีอะไร ทีนี้รอเหลือแค่เก็บขยะนะ ไงน้องกำลังมาทำงานนะทุกคน อ๋อเขาหมุนแบบนี้เหรอเนี่ย หมุนหาขยะนะทุกคนนี่ น้องหมุนใหญ่เนี่ยฮึบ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 หมุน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 นี่แหละฮะ เรียบร้อย โอ้ว้าว มี quest ใหม่มาวิหารเหรอ ไหนอยากรู้เหมือนกันว่าวิหารทำอะไรได้มา วิหาร นี่ สร้าง ไว้ไหน ได้บ้างแถวนี้แล้วกันนะ นี่แน่ นี่แน่ ตายไปซะไอ้เจ้าเพนกวิน นั่นไม่ใช่เพนกวินไอ้เจ้าแมวน้ำ มีฝูงแมวน้ำไอ้แก้วเหรอ ไหนวะ เนี่ยเขาบอกว่ากำลังใกล้เข้ามา ไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยโอ้โห มันล้อมกรอบแล้วแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห ยิงมันเข้าไปลูกเออ โดนโดนมีหลุดรอดไปไหมหลุดรอดหลุดรอดไปไหม นั่นแหละ นั่นนั่นนั่นยา นั่นแหละฮะ เออ หลุดรอดไปหนึ่งหรือเปล่า ไม่น่าหลุดแล้วนะ สุดยอดไปเลยเว้ย น้องรอดแล้วเว้ย เหลือผลิตขยะอย่างเดียวแล้วล่ะนะ โอเคของเรายังมีอยู่เขา เขาพักงานเหรอเนี่ย อ้าวอีเมลน้ำเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ อันนี้อะไรวะเนี่ยรายงานประจำปี วานเพชฌฆาตมีคนมาใหม่และกลุ่มแมวน้ำ เองจะมาให้แบบว่า <laughs> โอ้โห โอ้ ว้าว เติบโตถึงระดับชุมชนเมืองคุณพระ นี่ อาณาจักรกวินขึ้นมาโห คนนี้เขาเก่งจังเลยอะ อาณาจักรมีโชคเล็กน้อยพะนะ อาณาจักรกวินของเราอยู่อันดับที่ยี่สิบสามนะทุกคน อย่างโหดหรือเปล่า นี่อะไรอะชื่อเสียงพันห้า เหรียญตาการผลิต ชื่อเสียงโอ้โห โอ้โหผลประกอบการนะ ไม่มีเหรียญตาโอเค สุดยอดในปีที่สองนี้นี่ไงเสร็จแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับอาณาจักรเพนกวินของเราที่แบบว่าไม่รู้จะอะไรยังไงเลยนะก็มีทั้งเจ้าแมวน้ำที่คอยจะขโมยอาหารของเราก็มีวานเพชฌฆาตที่คอยทำลายแหล่งอาหารของเราด้วยเออวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจน้องๆเพนกวินเหล่านี้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า โอ้ยเจ้าเพชฌฆาตไอ้วานมันมาอีกแล้วทุกคน ต้องไปล่ามันก่อนนะ โอ้ยโอ้โว้โว้ นั่นนั่นแหละฮะเรียบร้อยไอ้เจ้าบ้าเอ้ยบายบายไอ้หมอนี่บายบาย